สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ กระทรวงศึกษาธิการจัดกิจกรรมตลาดนัดคุณธรรมกระทรวงศึกษาธิการ ยกย่องและมอบรางวัลแก่บุคคลและหน่วยงานต้นแบบค่ะ นายสุเทพแก่งสันเทีย ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานเปิดกิจกรรมตลาดนัดคุณธรรมกระทรวงศึกษาธิการ กิจกรรมที่ทุกคนทุกหน่วยงานจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้การส่งเสริม และขับเคลื่อนคุณธรรมจริยธรรมของแต่ละส่วนราชการ หน่วยงานในสังกัดและในกำกับกระทรวงศึกษาธิการ และเพื่อส่งเสริมให้แต่ละส่วนราชการ หน่วยงานในสังกัดและในกำกับกระทรวงศึกษาธิการ ยกระดับหน่วยงานของตนเอง เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ รวมทั้งเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การส่งเสริมและขับเคลื่อนคุณธรรมจริยธรรมในภาพรวมของกระทรวงศึกษาธิการ และผลักดันแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่ 2 พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม จำเป็นต้องขับเคลื่อนองค์กรทั้งระบบ เพื่อส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนมีบทบาทในการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม สร้างค่านิยมจิตสำนึกที่ดีให้แก่ประชาชนและให้การพัฒนาประเทศมีความสมดุล ทั้งทางด้านวัตถุและจิตใจ ตามแนวคิดคุณธรรมนำการพัฒนา พร้อมที่จะก้าวไปสู่สังคมแห่งคุณธรรม ตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี และโมเดลประเทศไทย 4.0 ด้วยหลักแนวคิดการส่งเสริมคุณธรรม 5 ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญูตลอดจนมีแนวทางการดำเนินงานเพื่อขับเคลื่อนคุณธรรมจริยธรรมของส่วนราชการ หน่วยงานในสังกัดและในกำกับกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อความต่อเนื่องยั่งยืน เป็นวัฒนธรรมองค์กรที่นำมาซึ่งการเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบต่อไป
เราจะเห็นว่าในเรื่องของการขับเคลื่อนการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเรา เน้นในเรื่องของการขับเคลื่อนในทุกมิติในทุกภาคส่วน ของการดำเนินกิจกรรมนะครับ ดังนั้น ด้วยบริบทที่แตกต่างกัน อย่างเช่นถ้าเป็นหน่วยงาน ที่สนับสนุนในเรื่องของการปฏิบัติงานเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของการสร้างคุณธรรมจริยธรรมในหน่วยงานของพวกเราโดยเฉพาะลงไปที่บุคลากรนะครับ ลงไปที่กระบวนการในเรื่องของการ ดำเนินงานขับเคลื่อนนะครับ เพื่อให้เกิด คุณธรรมพื้นฐานใน 5 ประการที่ท่านรองปลัดได้นำเรียนแล้ว แต่ในภาคส่วน ที่เป็นหน่วยงานที่จะต้อง ส่งต่อไปยัง สถานศึกษาส่งต่อไปยังผู้เรียนนะครับ ก็จะต้องมีบริบทที่แตกต่างกันนะครับ มีกิจกรรมที่แตกต่างกันในเรื่องของการขับเคลื่อนคุณธรรมจริยธรรม เราดำเนินการภายใต้กรอบแนวคิดคุณธรรมนำการพัฒนานะครับ ที่จะก้าวไปสู่การพัฒนาสังคมแห่งคุณธรรมตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะครับซึ่งคุณธรรม หลัก 5 ประการที่ท่าน รองปลัดได้นำเรียนใน วัตถุประสงค์ของการจัดงานก็คือในเรื่องของความพอเพียงนะครับ ในเรื่องของความพอเพียงนี้เองนะครับ กระทรวงศึกษาธิการก็ยังคงดำเนินการภายใต้กรอบของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ซึ่งจะต้องลงไปในทุกมิติไม่ใช่เป็นเรื่องของการประหยัด พอประมาณ หรือมีภูมิคุ้มกันเท่านั้นนะครับ ในเรื่องของความมีวินัยนะครับ ก็อย่างที่ผมนำเรียนไปว่ามิติของการขับเคลื่อนแต่ละบริบทจะมีความแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นสถานศึกษาจะเห็นว่าโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ก็ได้นำเสนอต้นแบบนะครับ ให้เห็นว่า เรื่องของการสร้างความมีวินัยลงไปสู่เด็กได้อย่างไร ในขณะเดียวกันโรงเรียนที่อยู่ในส่วนของภูมิภาคเราจะดำเนินการในเรื่องของการขับเคลื่อนความมีวินัยให้กับเด็กอย่างไร เรื่องของการสุจริตนะครับเป็นพื้นฐานในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับ ถ้าเป็นข้าราชการในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการเอง เราก็มีกรอบในเรื่องของการพัฒนาข้าราชการบรรจุใหม่ แล้วก็นำเอาหลักสูตรต่างๆ เหล่านี้เข้าไปบูรณาการในตัวของหลักสูตรนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของ ผู้เรียนเองก็จะมีหลักสูตรในเรื่องของหลักสูตรต้านทุจริตอย่างนี้เป็นต้นที่ลงไปสู่กระบวนการจัดการศึกษานะครับ ที่สำคัญก็คือเป็นเรื่องของความรักสามัคคี คือถ้าหากเรามีความรักสามัคคีอยู่ในตัวอยู่ในองค์กรนะครับความจิตอาสาที่จะช่วยเหลือเจือจุนกันมันก็จะตามมาด้วยนะก็จะฝากประเด็นในเรื่องของความสามัคคีตรงนี้ไปด้วยและสำคัญก็คือเรื่องของความกตัญญูรู้คุณ ก็อยากจะ ฝากพวกเรานะครับว่าเรื่องของความกตัญญูเนี่ยเป็นเรื่องของจิตสำนึกภายในที่จะต้องปลูกฝังกันนะครับ สร้าง ก็เรียกว่าความคุณธรรมที่อยู่ประจำใจ มีอีกประเด็นหนึ่งด้วยซ้ำไปที่เป็นเรื่องที่เป็นพื้นฐานสำคัญ โดยเฉพาะ คนที่นับถือพุทธศาสนาก็คือในเรื่องของความละอายต่อบาปนะครับหรือหิริโอตตัปปะนะครับ คือถ้าหากเรายึดถือ กรอบในเรื่องของการยึดปฏิบัติต่างๆ เหล่านี้แล้วเนี่ยเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นในตัวของพวกเราเอง โดยปกติอยู่แล้วนะครับ
ค่ะเป็น
จากนั้นปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้มอบรางวัลองค์กรคุณธรรมประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 จำนวน 35 หน่วยงาน พร้อมกล่าวขอชื่นชมยินดีกับหน่วยงานองค์กรคุณธรรมต้นแบบที่ได้รับรางวัล ทั้งที่ตั้งอยู่ส่วนกลางและส่วนภูมิภาค หวังว่าทุกท่านซึ่งปฏิบัติราชการอยู่จะได้นำไปเป็นแบบอย่างในการประพฤติตนปฏิบัติราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมีคุณธรรมและจริยธรรมเพื่อจะได้ร่วมกันสร้างสรรค์ประโยชน์ให้กับประเทศชาติต่อไป และโอกาสนี้ นายชัยพัฒน์ พันวัฒนสกุล รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นตัวแทนกรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือสกร.เข้ารับรางวัลองค์กรคุณธรรมด้วย
เรียนรู้นะคะกลุ่มบริหาร กลุ่มพัฒนาระบบบริหารสกร.ค่ะ ต่อไปเป็น